ว่าที่เพิ่นมันบ่มานำ
ย่าเรียก
ฮะ
ย่าเรียก
มันคือบ่มา เอาฟ้องไปใส่ เขาโทรมาว่าไปเอาหมอนฉันไปแล้วฮะบ้านกันหน่อย เขาเดียวกับมา ฉันสร้างกับโคตรไว้100น้ำบักอันเกมจ่ายเงินไปแล้วเขาบ้านเอามาส่งน่ะ
ปล่อยบ่
เออ
ปล่อยบ่
ใช่
มันไปตัดอ้อยหรือไปหยัง
มันไปสามอ้อย มันเขาก็ไปอัน เมื่อนี้ละเมื่อวานนี่เขาไป กบล่องอ้อยหวานน่ะ วันนี้ฝนตกแห้งหลายไปสามแค่
ไปเอาแมวมอนบ้านกระมอนมาที่
เอออีอันยาโทรมาบอก ฉันว่าคันได้เอาน้ำเขาจากแฟนได้แบ่งพ่อไงฉันไม่วางที่ เราก็เลยโทรสั่งเขา
นี่ละ
ครับ โอ้ยรถ
เอาเบ็ดมาเจอกันละสิ
เออเออเออ เดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปไป
ครับผมสวัสดีครับกับอีสานบ้านนอกครับผม มื้อนี้มาเบิ่ง ของหากินยากครับ
ถ้ามดแดงเป็นอันเข่าเบิดเป็นแม่เป้งเบิดไม่ได้กินหรอกนะ เดี๋ยวตักไปให้กิน
สาวหลอกเลยพี่น้อง ผู้ใดฮู้จักบ่สาวหลอก
เดี๋ยวให้หน้าแจงเป็นแม่
ไทยนี่ก่อน
เด้
นี่พี่น้อง
อีหยังน่ะบ่เด้
เบิดตำบลเบิดตำบลมีคนเดียวครับเบิดอำเภอ
พูดอะไรต้นตายไป
ที่
สุดตายเบิด
ที่อนุรักษ์ เฮ็ดแบบ ไหมพื้นบ้านไว้ครับนี่ เดี๋ยวผู้เดียวนี่แหละ
กินข้าวแล้วละติเท่า
ครับ นี่ถ้าสิออกไป
ไปใส่
บ้านป่าพุ่นแล้ว
บ้านใส่ นาโคกอ่ะ
ครับสายพ่อพุ่นแล้วบัดนี้
อ๋อ
เหมือนเพิ่นเตรียมแฮเตรียมไปนะมันยางคักเลยเพิ่นสิลุยอ่ะ
เตี้ย ไปหาพ่อน้อยแปง
ปลาหลายๆเพิ่นสิเอา
หาจังไหนกันว่าเพิ่นเนาะป่าเพิ่นเนาะ
โอ้
เต็มเฮียเต็มยังไว้แล้วมั้ย
เตี้ย
หรือว่าโอ้ ท่านเอาเขาวะ
เขาจังไดน้ำไม้น้ำมีกับมันแตงไหม
โอ้เจ้าฝเขาไปเขา
เจ้าสวนบักกัวเดี๋ยวมันเฮ็ดนี่แล้วไปบ้านกันวันเขาเดี๋ยว พานางไปเอาหม่อนเขาเดี๋ยว
เออเดี๋ยวผมก็กลับมา ผมไปอัน
ไปใส่
บ่ไปอันบ้านป่า
ไปเดี๋ยวนี้ไหม
เอ้ย อ่ะไปนี่บ่
เขาก็อยู่บ้าน
อ่าไปซะนะ
เขาอยู่บ้านนะเนี่ย
เออ
อินน้ำไม้น้ำมีก็อยู่บ้าน
แต่งของไว้พร้อมบ่เฮือได้ยังไงไปเบิดทุกคนบ่
ไปเบิดป้าอยู่นี่บ่
อยู่นี่ก่อนต้องเข้าไปพุ่นก่อนท่านนะ
ฮะป้าสิอยู่น้ำมันหน้าบ่
ครับอยู่นี่แหละ
เอาของใส่